จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ คราวนี้ไหมตรงนี้ถ้าเกิดใช้เส้นใหญ่มากนะมันจะหนักแล้วมันจะ เรียกว่ามันจะถ่วงลงมาเยอะนะคะเพราะฉะนั้น ต้องระวังนะคะ นี่นะ คราวนี้เรามาตัดนะคะก็คือความยาวของริบบิ้นน่ะตั้งแต่จุดตรงนี้นะ ไปจนถึงสุดของอีกชายหนึ่งอะ ถ้าวัดดูอ่ะก็คือถ้าเกิดคล้องนะคะตัวนี้มันจะตกลงมาที่เลยเอวเลยนะ เพราะว่า ตรงนี้มันก็จะมีระยะของมันอยู่นะ พอมันมีระยะนะคะมันก็จะมีความสูงแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบ ความยาว ของตัวพวงทั้งหมดอ่ะลดตรงนี้ลงให้ติดแค่4หรือว่า3อะไรแบบนี้ให้ลดลงนะ ลดจำนวนซองลงนะคะ วัดจากตรงนี้นะคะมุมตรงนี้มาจนถึงสุดที่เราจะต้องเย็บแบบเนี้ย ครูก็ใช้ตัวนี้นะคะในการวัด ใช้ตัวนี้ในการวัด46นิ้ว นี้นะ46 46นี่46นะคะ ความยาวก็จะประมาณนี้เลย นี่นะ46อย่างที่บอกนะถ้ามันยาวไปให้ลดขนาดซองจำนวนซองลงนะคะ ลดลง เขาเรียกว่าอะไรเส้นมันก็จะสั้นลงนะคะ อันนี้เดี๋ยววัดไป ครูก็จะตัดเลย แล้วก็จะทำอีกชายหนึ่ง แล้วก็จะมาสุดประมาณนี้แหละ ถ้าใครไม่มั่นใจตอนตัดให้คล้องคอตัวเองนะคะคล้องคอดู พอคล้องคอแล้วก็ ระยะตรงนี้จะอยู่ที่อกนะ ระยะตรงนี้นะคะเนี่ยสุดตรงนี้ก็จะอยู่ที่อกนะคะ ถ้าไม่มั่นใจหรือว่าไม่มีตัวสายวัดก็วัดที่ตัวเองได้เลยคล้องคอ ว่าจะเอาขนาดไหนอันนั้นอาจจะแน่นคือเรื่องอะไรนะมีความมั่นใจมากกว่านะคะ ตัดแล้วเรียบร้อย แต่คราวนี้ระหว่าง ทรงผู้ชายกับทรงผู้หญิงมันจะไม่เหมือนกันนะหุ่น ถ้ายังไงก็ต้องระมัดระวังในการวัดนิดนึงนะคะ ทรงผู้หญิงกับผู้ชาย เพราะว่าผู้ชายถ้าเป็นมาลัยบวชเนี่ย ผู้ชายเขาก็จะคอเขาจะใหญ่ไหล่เขาจะกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นตอนตัดก็ระวังนิดนึงนะ ต้องวัดให้มีความมั่นใจนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะทำเหมือนกันเลยนะ ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้ ทำเสร็จแล้วหนึ่งฝั่ง จะได้เป็นแบบนี้นะ มันยังไม่ค่อยแบบ ฝีมือยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นชิ้นแรก ที่เพิ่งเคยทำนะ เดี๋ยวเรามาติดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเย็บโบนะ ตัวนี้จะเป็น ครูก็จะใช้ไหมพรมที่เราถักดอกรักถักอะไรแบบเนี้ย ใช้ไหมตัวนี้แหละ ริบบิ้นตัด แล้วก็มาทบกัน ความยาวเนี่ย คือ มันอยู่ที่ว่าเราจะต้องการเล็กกัน อันเล็กหรืออันใหญ่นะคะ ถ้าวางเทียบไปก็จะประมาณเนี้ย มันอยู่ที่ความเหมาะสมของตัวนี้ด้วย ตัวพวงนะคะ ไหมตัวนี้ก็ ตัวริบบิ้นตัวนี้ ข้อเสียมันก็คือมันจะแน่นมาก มันแน่น แทงเข็มยาก ต้องใช้ ครีมช่วยดึง เพราะว่ามันใช้ผ้าฝ้ายทอกับดิ้นทอง มีความหนาแน่นมาก ตัวหางนะก็จะยาวกว่ากันนิดนึง ตัดไปให้อีกอันหนึ่งด้วย แล้วก็จะใช้ลวดนะคะในการช่วย นี่นะจะค่อยๆ ดึงนิดนึง พันเสร็จแล้วเราจะทำอย่างนี้ก่อน รอบหนึ่ง เสร็จแล้วก็ตัวนี้มาช่วยมัดเพราะว่า เราจะ ดึงไหมที่ผูกเลยอ่ะให้มันแน่นเลยอ่ะมัน ดึงยากนะคะเพราะว่า มันฝืด <coughs> ตัวด้ายมันฝืด ตัวผ้ามันฝืด ตัวนี้มันจะเป็นอยู่ด้านหลังนะ <coughs> อันนี้เอาไหมมาไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไป ผูก เราก็มาจัดนะ จัดเสร็จอันนี้เราพับ ครึ่งแล้วเราก็ตัด จะมาผูกกับอันนี้ ใช้นี้นะ เนี่ยเอาไปใต้เส้นด้ายนะคะใต้เส้นด้าย ผูกกับเส้นด้ายของตัวเนี้ย แล้วก็ผูกติดกันไปเลย ใส่กาวนะ อันเนี้ยจะง่ายหน่อย ตรงเนี้ย แต่ด้านบนน่ะจะยากนิดนึง ด้านบนด้านบน เดี๋ยวเราลองวางตำแหน่งก่อน ตำแหน่งพรึบ ตำแหน่งประมาณนี้นะ เราจะเย็บ นิดนึง เดี๋ยวหางด้ายสั้นไป เราก็ผูก แล้วก็ เราจะใช้วิธีการสอดด้ายเข้าไปในนี้ก็ได้นะ หมายถึงว่าเอาให้มันแบบว่าไม่ต้องเลื่อนไปไหนไกลอ่ะ มันจะได้ผูกติดกันง่ายๆเสร็จแล้วเราก็ อันนี้ไว้ก่อน เราก็ผูกอันล่างกับอันบนก่อน พอผูกเสร็จเนาะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะรูด เพราะว่าเราต้องผูกให้มันชิดกันก่อน แล้วค่อย เอาทั้งสองทั้งสามเส้นเนี่ยมาผูกติดกัน แล้วก็ตัด คราวนี้ตอนติดกาวระวังระวังมันจะไปติดถุงตรงนี้นะ ต้องระวัง ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยถูกใจคนทำเท่าไหร่นะ <laughs> หมายถึงไม่ค่อยถูกใจครูเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันยังเขาเรียกว่าอะไร มันยังติดนู่นติดนี่หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มันก็เป็นงานชิ้นแรกของครูได้แหละ ที่เพิ่งจะเคยทำ ยังไงก็ ขอให้ถูกใจลูกค้านะคะ อันนี้เดี๋ยวรอกาวโอเคเสร็จแล้วทุกขั้นตอนนะ ลองทำดูนะคะ